เอายังอ่ะ สวัสดีครับ แกนเรารับคำท้านายแล้ว งานที่เราบริจาคก็คือเราบริจาคให้มูลนิธิ น้องหมาแล้วกันเนาะจำชื่อมูลนิธิไม่ได้แต่บริจาคไปแล้วคลิปนี้ทำทีหลังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่นายขอเพื่อนรัก ก่อนที่จะทำ ขอไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ขอท้าคนต่อไปก่อนมันอาจจะเสียสติไปเลยหลังจากนี้ คนแรก ขอท้านายชัยวัฒน์มรดก อ้นนั่นเอง คนที่สอง ขอท้า นายปาโมดยนต์พันธ์ เป๊ปซี่นั่นเองส่วนคนที่สาม ขอท้าไอเชี่ยเนี่ยที่มันถ่ายวิดีโอบักเตอร์นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งจัดนะครับผมขอเขาเรียกว่าอะไรนะถอดนาฬิกาก่อนซื้อมาแพง
ข่วยเอ้ย action เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงเหรอวะ
เออ โอ้ยฟอน
เฮ้ยช่วยกูดิช่วยกูดิ เฮ้ยช่วยกูดิ มือมือมือ เรียบร้อย เจอกันมันหน้าขอบคุณครับ
ไอ้สัส มึงเล่นกูอีกแล้ว โอเค กูจะรับคำท้า พรุ่งนี้เจอกัน